จะน็อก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 ตายจะตายจะตาย
กำลัง กำลังไปช่วยนะ
จะตาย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 พี่จะตายพี่ ช่วยด้วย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 
ไป
อุ้ยสวยสวยไปเก็บของจากมันเดี๋ยวมันมีคนนะมันมีคนข้างหน้านะตรง
มันเลย ของ
รถอะ
Watch out!
เนี่ยพี่ mark ให้ ระวังนะพี่นู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
อ๋อมีคนมีคน แต่ผมไม่มี
วิ่งไปข้างหน้าแล้ว
ผมไม่มีปืนไหม
ไม่ต้องยิงก็ได้
คุณครูเคยเห็นมีดบินไหมเดี๋ยวทำให้ดู ขอสโคปขอสโคปครับขอกล้อง โอ้โห หมดแล้ว
ไม่มี scope เลย
ไม่มีปืนอะไรให้สัก
ไม่มี scope เลย
ตาย
อย่าง
ทุกคนทุกคนมันตายหมดแล้วไปเก็บของมันไปเก็บของมัน ไปเก็บของมันตาย
ไปเก็บของไปเก็บของซะไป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 
ไปไปไปอุ้ยปืนนี้อย่างแรง
คุณครูเคยเห็นมีดบินไหม
ไกลแค่ไหนนี่
Watch out!
ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงรถเลยข้างหน้ารถอะ
อยู่นู่น เก็บ
ชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย ชาร์จหน่อยมีพีไอดี
ได้ได้ได้ ดูทูมา
สวยเดี๋ยวผมไปเอาพีไอดีกับมัน
ไกลมาก
ตาย ขอพีไอดีนะขอพีไอดีนะ
ตาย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 สองตายสอง
ขอพีไอดีนะ
ได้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 
อุ้ยข้างหน้ามีตัวคนไว้ข้างหน้ามีคนอีกแล้ว
ลงมาจากข้างบน
ข้างหน้ามีคนขับรถ
โอ้ยกล้องลำกล้องลำกล้องลำกล้องมาเอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครูอย่าเพิ่งมีคนยิง สวยสวยยิงให้กระจุย
โอ้แป๊บนึง
เดี๋ยวเจอตัวนี้หนาวแน่
กำลังคานไปหากัน กำลังโยนระเบิดไป หมดหมดตี้หมดตี้หมดตี้หมดหมดตี้หมดตี้เก็บหมดแล้ว
ร้อย
ปูเลยทีนี้ อุ้ยของอย่างเยอะมาเอาเด้อมาเอาเด้อ
สโคปไม่มี
มีตรงตรงศพนั้นมีพีไอดีใช่ไหม
สโคปอยู่แถวนี้ไง
ตรงศพนั้นมีพีไอดีไหม
กำลังหาอยู่
I got supplies.
กำลังหาอยู่มั้ง
รู้สึกว่ามันต้องมีนะ รถเต็มเลย
เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้
เพราะว่าผมเห็นมันถือพีไนดีอะครู ตอนที่ผมยิงหัวมันอะ
เดี๋ยวดูให้
สวย เฮ้ยอยู่ๆเราก็รวยว่ะทู
I got supplies.
มาให้เรา
แจม
รถหลายคันเกิน
ดีนะพี่มีสไนพี่พี่เก็บสไนมาก่อน เอามาขึ้นรถทูขึ้นรถไปเอาของกัน
เห็นดีในดีเลย
พี่ airdrop ตก airdrop ตก
เออเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนยิง
ไหนไหนไหน
ยังไงข้างบนข้างบน
Marked a location.
มีคนขับรถไหม มีคนขับรถ มีคนตาย
เออเออเออช่วยหน่อย
เออ ยังยังยัง ทำไม เดี๋ยวเราไปเอาให้ ถ้าเธอเอาเธอเอาแค่ของเธอก็ได้ท่านของหนักๆเดี๋ยวฉันยกขึ้นมาให้
Attack the mark.
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ปืนสไนอยู่ฝั่งโน้น
เจ็บนะเนี่ย
Attack the mark.
เสื้อสีชมพูเจ็บแล้วทางพี่ลูกจาก
อะไรนะ
ทางเบอร์หนึ่ง
อ่ะพี่เห็นละ
Attack the mark.
อยู่ไหนดูหน่อย ทางนี้โดนอยู่คนเดียว
ตายตาย
ลบแล้วนะ ได้หมดแล้ว
ตาย หมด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 
มือสไนผมเอาขอสไนมันนะ
เอามาเอาแล้วสรุปมันมีพีไนดีไหม
ไม่รู้แต่ชุดสีชมพูมือสไน
ไม่มีไม่มี
ไหนละสไน
โอ้ยฟูเลย
ไหนสไน
ไหนสไน
นั่นแหละ
I got supplies.
น่าจะเป็นปืนธรรมดา
ไปหาพีไนดีก่อน
ไม่มีสไน
ว้าย airdrop อยู่กับฉันจ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปปราสาทกันนะครับครูเดี๋ยวผมจะไปซ่อม ขอไปซ่อมปืนก่อน
ไหนปะ เบอร์อีกเบอร์นึงล่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เนี่ยจำได้อยู่ตรงนี้แหละนี่พีไนดีนี่
ไม่ไม่มี
มันถือเนี่ย ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่ได้ดี โอ้ยคน เอาปะ
มีคนยิงมีคนยิงตรงนี้ตรง นี้
Watch out!
ดูเล็งมาหน่อยเจอไหม
ไม่เห็นด้านหลังด้วยนะ
ชาร์จนะขับรถมาหน่อยได้ไหมขับรถมาล่อมันหน่อยมีตัวหนึ่งยิงกันอยู่
Watch out!
ตรงนี้ ว้าไปแล้วตายไปดูซิมีสไนไหมอุ้ยศพกองเต็มเลยฆ่ามันอยู่ตรงนี้ตรงเดียว
อ๋อมาเก็บ
กองเป็นสิบ
มาเก็บของหรือเปล่า
เก็บยาหน่อยยาเยอะมาก
น่าจะใช่พี่ว่าผมอยากได้สโคปสามนะ
หกสามเหรอ
I got supplies.
อ่ะไม่เป็นไรหรอกเข้าวงกันครับปะช่างมันกระเป๋าสิกระเป๋าสามได้ยังกระเป๋าสามได้กันยัง
Marked an enemy's death crate.
อู้ ใครยิงอ๋อมีคนต่อยรถปะไปหามุมดีๆดีกว่าไปหามุมดีๆกันดีกว่าหรือไม่ก็ไปปราสาทไปซ่อมของกัน
ด้านหน้ามีคน
มีรถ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 เข้าปราสาทเลยหรือไม่เข้า
หลังข้างหลังเอาไปขี่ม้าขี่ม้า
อยู่ตัวนึง
ตกตกอุดตกอุดวนเข้าไปอีกวนเข้าไปอีกวนเข้าไปอีกได้
ลงก่อนลงก่อนเจ็บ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 
วนเข้าไปอีกได้นะครับวนเข้าไป
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ทูทูเจ็บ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 แป๊บ
อย่าอย่าเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มันล้มแล้วนะ
นึงแป๊บนึง ทูแป๊บนึงนะโอเครู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงไปไป
ผมยิงมันล้มแล้วนะ ผมยิงมันตกอูดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ระเบิดไปหน่อยระเบิดไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวคือระวังนะระเบิดนะ
มีคนขี่ม้ามาช่วยหน่อยอุ้ยหมาหมา
Help! Help!
หมามาช่วยหน่อยหลัง
โอ้โ
อุ้ย
ต้นไม้
ห
อุ้ย